ครับ ต่อไปครับ ใบงานวิชาศิลปะนะครับอ่า มาผ่อนคลายกับใบงานศิลปะกัน เอ๊ะ จะผ่อนคลายไหมนะ เพราะว่าเป็นการบ้านนะครับอ่ะ ใบงานศิลปะนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นแบบฝึกกิจกรรม เรื่องเส้นกับจินตนาการนะครับอ่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วอ่ะนักเรียนก็ทำไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะต่างกันนะครับ ในเรื่องของลักษณะของเส้น อย่างใบงานใบนี้เขาให้เส้นเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้ง นักเรียนก็นำเส้นโค้งที่เขากำหนดมาให้เนี่ยนำไปวาดเติมเส้นต่อกันไปจนเป็นรูปร่างนะครับ รูปร่างต่างๆนะครับเส้นโค้งมันวาดเป็นรูปร่างอะไรได้บ้างนะครับ วาดอะไรก็ได้นะครับ ธรรมชาติรอบตัวสิ่งของอะไรก็ได้นะครับ วาดจากเส้นโค้งเนี่ยนะครับ เริ่มจากเส้นโค้งที่เขากำหนดให้มาเนี่ยเอาไปวาดต่อเส้นกันไปเป็นรูปร่าง แล้วระบายสีให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นแบบฝึก เหมือนใบงานที่แล้วนะครับ เหมือนใบงานเมื่อกี้เลยนะครับ แต่เปลี่ยนเส้นนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นหยักหรือเส้นซิกแซกอ่ะเรียกเส้นหยักหรือเส้นซิกแซกนักเรียนก็จินตนาการสิครับว่าเส้นหยักหรือเส้นซิกแซกอันเนี้ย นักเรียนจะนำไปวาดต่อเติมให้เป็นรูปร่างของอะไรได้บ้างนะครับเออเป็นรูปอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปภาพนี้ก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวหาว่าอธิบายอย่างเดียวแต่ว่าไม่ยกตัวอย่างเลยอ่ะเส้นโค้งเนี่ยถ้าเรียนวาดเส้นโค้งอีกหนึ่งเส้นต่อกันเนี่ยข้างบนเนี่ย นักเรียนว่ามันจะได้เป็นรูปของรูปร่างของอะไรอ่ะดวงอาทิตย์ได้ไหมดวงจันทร์ได้ไหม อ่าหรือถ้าวาดเป็นแล้วเติมกีบเข้าไปเนี่ยเป็นดอกไม้ได้ไหมอ่าเรียนวาดต่อไปแล้วเรียนวาดเสร็จแล้วเนี่ยได้หนึ่งรูปเนี่ย ก็สามารถวาดรูปอื่นได้นะสมมติเรียนวาดเป็นดวงอาทิตย์แล้วเรียนก็ดวงอาทิตย์มันจะลอยๆอยู่อย่างเดียวๆมันก็จะไงอยู่ วาดบ้านวาดต้นไม้วาดสัตว์ต่างๆวาดคนวาดวาดได้หมดเลยเครื่องบินอะไรวาดได้เลยระบายสีเรียบร้อยสวยงามนะครับ ต่อมาเส้นหยักเส้นหยักหรือเส้นซิกแซกนักเรียนนำไปวาดต่อเส้นกันไปเนี่ยได้เป็นรูปร่างของอะไร ต้นหญ้านะวาดรูปของหญ้าได้ไหมอ่าเป็นรูปของอะไรได้อีก ไดโนเสาร์เป็นครีบไงเป็นครีบของไดโนเสาร์ก็ได้ เป็นหวีก็ได้นะเนี่ยเป็นซี่ของหวีเนี่ยวาดเป็นหวีต่อเติมไปเป็นหวีนะครับ นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ ง่ายๆนะครับอ่ะ และ ใบงานสุดท้ายของวิชาศิลปะอันนี้นะครับ คำชี้แจงบอกว่า ไม่มีคำชี้แจงแต่มีข้อความมาว่าดอกไม้ที่หนูชอบคือในเนี้ย อ่า ในใบงานตัวเนี้ยดอกไม้ที่หนูชอบเนี่ยมันจะมาจากใบความรู้ วิชาศิลปะ นะครับ ในหน้านี้เนี่ยดอกบอกชื่อดอกไม้แสนสวยเนี่ยมันก็จะมีดอกไม้ต่างๆเลยนะครับทีนี้ ดอกไม้ที่หนูชอบเนี่ยนักเรียนอาจจะวาด วาดมาจากดอกไม้ที่อยู่ในใบความรู้นี้ก็ได้ แบบนึกไม่ออกเลยดอกไม้หนูนึกไม่ออกหนูวาดลอกตามจากในนี้เลยก็ได้แต่วาดใหญ่ๆหน่อยนะ วาดใหญ่ๆหน่อย นะอ่ะหรือบางคนบอกหนูไม่ชอบอะดอกไม้ที่ให้มาเนี่ยไม่ชอบเลย หนูชอบดอกแบบอื่นหนูจักดอกไม้อื่นๆหรือในบ้านที่บ้านหนูมีสวนดอกไม้โอ้โหปลูกไว้หลายดอกเลยหนูชอบมากเลยดอกเนี้ยหนูจะไปวาดหนูก็ออกไปแล้วไปนั่งดูไปนั่งดูลักษณะรูปร่างมันแล้วก็วาดตามตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์และระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับสำหรับไปงานวิชาศิลปะก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Okay.
ขอบคุณครับ